มื้อนี้ส้มแข้วคึดอยากแหนมคุกก็เลยย่างมานี่ พากันมาตลาดเจริญศรี ร้านลาวบอกว่าบ่รับโอน พิเศษ 55 แต่เฮาสิเอาธรรมดาก่อน ลองซิมเบิ่งนะ แหนมคุกของคุณลุงนะ ลาวก็ทำการจัดให้ นี่ คั่นๆ ใส่เลย ในคาหม้อจั่งซี้ละ นี่ จับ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  แบบนี้ล่ะพี่น้อง เห็นแล้วส้มแข้วเด้วะ คึดอยากมาหลายมื้อแล้ว ก็เลยมาซื้อกินเบิ่ง สิแซ่บบ่ เรียบร้อยแล้ว คราวเดียว ถ้าบ่โดน ใส่ผักนะ บักพริกพร้อม ฮัดถุง นี่ ชำนาญการ จับจับจับ ลาวมัดไว้ใส่ถุงให้เรียบร้อยแล้วครับ ลาวว่า สุดยอดครับ นี่ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน ถ้าเอาจานก่อน ขอจานหน่อยครับ เอา เสียจาน เอากินนี่บ่ นี่ละ เดี๋ยวเสียมาใส่กินอยู่นี่ ข่อยเปลี่ยนใจล่ะ เฮ็ดหยัง ข่อยสิกินอยู่ร้านเจ้านี่แหละ เอาบักห่านี่ กินมันหม่องนี้โลดแล้ว เนี่ย เปิดใส่โลดแล้ว แกะเลย เอามือใส่ กูใส่ถุงเฮ็ดหยังซั่น เพิ่นว่า หยอกหยอก เอา เด้ กินมันคาร้านไปเลยพี่น้อง ย้านบ่คัก นี่ แหนมคุก เดี๋ยวกูซ้อนมาให้แล้ววะ อ้าว จัดไปครับ เดี๋ยว เอาผักมาเรียงก่อน หอมหอม เป็นตาแซ่บอยู่ครับ เบิ่งจากสีสันเหรอ น้ำลายแตกเจี๊ยะโลด ส้มแข้ว นี่ วางไว้ก่อน โปะโปะไว้ก่อนผัก เออ กินมันคาร้านนี่แหละ มันจั่งแซ่บ มากินนำกัน เจ้าต้องซิมก่อน เอา มึงให้กูกินบ่ กินโลดแล้ว อ้าว แซ่บแล้วเนาะ ถ้ากูกินเอง เอ้า บ่แซ่บก็สิว่าจั่งใดล่ะ เจ้าเป็นคนเฮ็ดเนาะ มา สิซิมให้ว่าแซ่บอีหลีบ่ นี่ นี่ เข้าไปคำแรก บูด บูดแม่มึงติ โอ้ย หยอก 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 บ่ได้บูดครับ แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ เด้ คำที่สอง เดี๋ยวสิซิมแล้วบอกรสชาติ เด้ สุดยอดพี่น้อง ต้องเติมผักพร้อม ใส่บักพริกพร้อม มันจั่งสิแซ่บ เด้ บักพริกกะเผ็ด เผ็ดสมคำว่าบักพริกอีหลีพี่น้อง เผ็ดแฮง เด้ บีผักออก คุยโลดแล้วนี่ คุยมันคาตู้ลาวโลดนี่ เอ้า สาม สอง หนึ่ง ยัดนี่ ถืกใจข่อยหลาย มัก สุดยอดครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บ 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 ย้านบ่คักกินมันแนวนี่ละ เอ้ย ตากล้องหามุมใหม่ก่อน แนมเห็นบ่คักว่าซั่น นี่ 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 ทางนี้เลย โอ้ มันคือกินคือตายอึดตายอยาก แต่โอ้ แซ่บแฮงว่าซั่น แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี นี่ อันนี้เป็นใบอันผัก มีใบพลู เขาเอิ้นว่าเป็นพลูบ่ บ่จัก กูก็บ่จัก เอา แม่นอยู่ดอกซั่น เอา มา กินนำกันพี่น้อง คนย่างไกลไปไกลมาก็สิว่าข่อยบ้าละ แนมเบิ่งอะ มา มากินนำกัน มา พี่น้องมา เอา มา เจ๊ฟ้า มากินนำกัน เจ้า เจ๊ฟ้าสาง เอา ซิมเบิ่ง ไหน จัดตะบ่คัก เอา กินนำก็ได้ พุ่นนะ เด็ดผักออกมา ปิ้นวับ ตักใส่ อ๋อ เขากินแบบนี้ วิธีที่ถูกต้อง ข่อยเอามือคุ้ย คุ้ยเอาบ่แม่นบ่ กินแบบนี้พี่น้อง นี่ นี่ พันไว้แล้วก็ยัด นี่แบบนี้ค่ะ สุดยอดเลย เอา สาม สอง หนึ่ง สุดยอด เจอกันใหม่พี่น้อง สุดยอดเลย ห้าขวบ เดี๋ยวกูปิดเองสู ไปหนี